อั๋นตอกกลับชาวแซะแขวะอวดรวย ทำไมไม่ช่วยคนจน ถามกลับเป็นหน้าที่ใคร เป็นอีกหนึ่งคนที่มีไลฟ์สไตล์ luxury เฟ้นหาของดีๆให้กับตัวเองอยู่เสมอๆสำหรับพิธีกรคนเก่ง อั๋นภูวนาถคุณพลินที่ล่าสุดเดินทางมาเป็นพิธีกรในงานเปิดตัวธุรกิจใหม่ผลิตภัณฑ์สกินแคร์บำรุงและป้องกันผิวหน้า ดี เอ เอ Series จากนั้นได้ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องที่ถ่ายรูปกับรถหรูเคอนิกเซกไม่ไหวถูกแซะอวดรวย และเรื่องที่บ่นว่าค่าไฟแพงแต่ถูกจับเปรียบเทียบมีเงินจะซื้อรอเรือทอถุงหนึ่งสี่ศูนย์ล้านค่าไฟแค่นี้ทำไมบ่นแพง รถคันใหม่หนึ่งเดียวในไทย ไม่จริงมันจะมีทั้งหมดหกคันในเมืองไทยสามร้อยคันทั่วโลกซึ่งจะให้พูดชัดๆคือยังไม่มีใครได้รถยังไม่มีใครต้องจ่ายเงินที่ได้ทั้งหมดคือสิทธิ์ในการจองแค่นั้นเอง แล้วถ้าดูที่พี่อั๋นเขียนคือให้ผ่อนหนึ่งร้อยปีไหมคือแค่ได้สิทธิ์ในการจองมีเงื่อนไขไหม อย่างแบรนด์อื่นเขามีอุ้ยไม่เห็นมีอะไรเลยและเขายังไม่สามารถยืนยันได้ด้วยว่าจะได้เมื่อไหร่ เพราะหนึ่งปีเขาผลิตได้ยี่สิบห้าคันและต้องกระจายไปทั่วโลกคันที่เห็นนั่นแค่รถต้นแบบ คันนั้นมีอุปกรณ์ทุกอย่าง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่มีเครื่องยนต์ ตัดสินใจว่าจะซื้อยังยังยังไม่ต้องตัดสินใจว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อเราแค่จองไว้ทำไมถึงชอบ เอาพูดตรงๆเลยนะเพราะมันไม่มีวันขาดทุนเพื่อการลงทุน ใช่มัน make sense ในแง่ว่ามันไม่มีวันขาดทุนเหมือนสมมุติว่าพี่อั๋นซื้อนาฬิกาปาเต็กฟิลิป บางรุ่นหรือโรเล็กบางรุ่นหรือแอร์เมสบางรุ่นเราก็จะไม่มีวันขาดทุน ถ้าเราได้สิทธินั้นในการซื้ออันนี้ก็เหมือนกันด้วยความที่มัน limited มาก ถ้าจะมองว่ามันคือการลงทุนมันคือการลงทุนที่ปลอดภัยณตอนนี้มีคนจองรอซื้อต่อหรือยังถ้าปล่อยก็มีร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะเขามี list ไว้อยู่แล้ว แต่ส่วนใหญ่ถ้าของพวกนี้ถ้าได้ของมาแล้วค่อยปล่อยได้กำไรเยอะกว่า ตกใจไหมทีแรกจ่าวบอกว่ามีคันเดียวตกใจแต่คิดว่าเกิดจากการพาดหัวกันไปมีหนึ่งสื่อพาดก็จะพาดตามตามกันไป พี่ก็เอ๊ะเขียนอะไรไม่ขัดหรือเปล่าอุตส่าห์เขียนให้เกินจริงด้วยนะหนึ่งร้อยปีจะได้รู้ว่ามันหนึ่งร้อยปีนะ คร่าวๆคาดว่าน่าจะได้รถเมื่อไหร่ไม่รู้เลยไม่แน่ใจแต่ไม่น่าจะภายในสองปีเป็นไฮเปอร์คาร์ด้วยนะวันนั้นที่ถ่ายรูปคือ นอกจากสิทธิ์ในการจองก็มีผู้บริหารของเคอนิกเซกเขาบินมาพอดีก็มีการแสดงความยินดีกัน แล้วมันเป็นไฮเปอร์คาร์ที่มีคอนเซปต์สำหรับครอบครัวก็เลยพอดีกับเรามั้ง เขาก็ขอว่าช่วยโพสต์หน่อยได้ไหมซึ่งมันก็เลยออกมาเหมือนเราจ่ายไปแล้วเลยหนึ่งร้อยสี่สิบล้าน ที่ไม่มีเงินหรอกครับไม่ได้มีหนึ่งร้อยสี่สิบล้านถึงมีหรือไม่มีไม่สำคัญแต่ยังไม่ได้ซื้อก็แล้วกัน แค่ได้สิทธิ์ในการจองเท่านั้นเองพี่จ๋าว่ายังไงบ้าง เขาก็รู้เพราะไปด้วยกันเขาเข้าใจว่ามีทุกอย่างในโลกถ้าซื้อแล้วขาดทุนก็คือขาดทุน แต่ของบางอย่างมันไม่ขาดทุนครับพอข่าวออกไปก็เหมือนเดิมมีคนเข้ามาแซะอวดรวย คือถ้าใครจะว่าอวดรวยก็ว่าอะไรไม่ได้ไม่รู้จะอธิบายยังไงแต่จริงๆถ้าใครตามพี่อั๋นจริงๆพี่ไม่ได้อวดรวยนะพี่ไม่ได้ถ่ายรูปกับพวงมาลัยรถไม่ได้ถ่ายรูปโชว์นาฬิกาโชว์แหวน เสื้อก็ไม่ใส่ให้มีโลโก้นะหรือทำแบบนั้นก็ไม่ผิดนะต่อให้ใครทำแบบนั้นก็ไม่ผิดนะ ถ้าใครมีทัศนคติกับสิ่งที่เราไม่ได้ทำหรือถ้าเราทำเราก็รู้ว่ามันไม่ผิด ก็ไม่ได้รู้สึกว่าของติดค้างต้องอธิบายด้วยซ้ำแค่ส่วนใหญ่อธิบายถ้าเขาถามดีๆแต่ถ้ามีเจตนาอยากแวะมาด่าก็ตามสบายสาธุ แล้วทัศนคติที่บอกว่ารวยทำไมไม่แบ่งให้กับคนจนบ้าง ก็แบ่งนะแบ่งตามสมควรแบ่งตามความสมัครใจแล้วต้องแบ่งแค่ไหนถึงเรียกว่าแบ่งแบ่งจนหมดหรอ หรือต้องขายบ้านขายรถถึงจะเรียกว่าพอแล้วในความเป็นจริงก็ต้องถามกลับว่าหน้าที่ในการดูแลคนที่เป็นประชาชนทั่วไปเป็นหน้าที่พี่อั๋นหรือเป้ เอ็นหน้าที่ใครใช่ไหม มีคนแซะอีกมีเงินซื้อรถขนาดนี้แต่มาบ่นค่าไฟแพง ไม่เห็นเกี่ยวเลยว่าเราจะใช้ของแบบไหนแล้วจะมาบ่นของแพงไม่ได้สมมุติว่าซื้อไข่ดาวสามร้อยบาทใครๆในโลกก็จะบ่นว่าไข่ดาวแพงทั้งทั้งที่สามร้อยและพี่ก็มีปัญญาเติมน้ำมันถังละ สามพัน บาท มันอยู่ที่คุณเอาเรื่องอะไรมาเปรียบเทียบทำไมเราบ่นว่าค่าไฟแพงอ่าวแล้วมันแพงไหมล่ะ แล้วมันไม่ได้แพงจากการที่เราใช้เยอะเท่านั้นเรารู้ว่าใช้เยอะจ่ายเยอะ แต่มันแพงเรารู้สึกว่าเราจ่ายเกินกว่าที่เราควรต้องจ่าย พี่รู้ว่าทุกคนน่าจะประสบปัญหาเดียวกันอยู่คนที่มาแซะควรถามตัวเองว่าคุณเป็นอะไรผมบ่นแทนคุณอยู่ หรือคุณเต็มใจจ่ายไม่สนใจเลยหรือว่าโครงสร้างนี้มันคิดมาจากอะไรจริงไหมจริงๆเรายืนอยู่ฝั่งเดียวกันนะแซะเพื่อแต่พี่คิดว่าหลายคนพูดไม่ได้คิดอะไรเลยคือไม่ได้คิดอะไรเลย คือฉันแซะแซะหรือจับโยงการเมืองไปเองคือคิดไปเองว่าเข้าข้างใครไม่รู้ แต่ในที่สุดแล้วเป็นประโยชน์ใครผลประโยชน์คุณกับผลประโยชน์ผมคือผลประโยชน์เดียวกันหรือเปล่า อย่าเผลอรักคนอื่นมากจนงงกระทบเยอะไหมค่าไฟ กระทบดิของพี่เดือนละแสนแต่ว่าบ้านที่อยู่กันเยอะกดสวิตช์ทีไฟติดแปดดวง เป็นครอบครัวใหญ่มีมาตรการประหยัดไหม มีพี่นี่ประหยัดมากถ้าเจอพี่จ๋าถ้าจะเป็นเรื่องหนึ่งที่เราขัดกันคือพี่ปิดส่วนเขาเปิด พี่จ๋าชอบสว่างพี่ชอบมืดมืดครึ้มครึ้มพี่ว่ามันสวยพี่จ๋าเปิดพี่เดินปิดจนหลายคนบอกว่าปิดปิดเปิดเปิด อย่างนี้เปลืองไฟกว่าอีก